เกมที่สมมุติว่าสมัยนั้นพัฒนาก้าวหน้าเรื่องเครื่องจักรกล รบกันในหน้าประวัติศาสตร์กันแล้ว กับเกมนี้ Iron Harvest เป็นจักรกลหุ่นยนต์ที่ไม่สมบูรณ์แบบนัก แต่มันก็เข้ากับธีมที่มีฉากหลังเป็นสงครามในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาไม่นานได้อย่างลงตัว นอกจากนี้การเอาแนวคิดจักรกลหุ่นยนต์เข้ามาก็เป็นความคิดสร้างสรรค์และเป็นแกนหลักของเกมนี้ได้ดีทีเดียว Iron Harvest คือเกมแนว rts ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมอย่าง Company of Heroes และ Dawn of War ภายในเกมจะมีโหมดการแข่งขันแบบผู้เล่นหลายคน ที่ใครมีกลยุทธ์ดีกว่า ทรัพยากรที่ดีกว่า ก็จะได้รับชัยชนะมากกว่าคู่แข่ง โรงกลั่นเหล็กและน้ำมันแต่ละแห่งที่จัดขึ้น หมายความว่าผู้เล่นสามารถผลิตกำลังเสริมที่มั่นคงขึ้นได้ และใครได้คะแนนมากกว่าก็ชนะไป นอกจากนี้ความหลากหลายเชิงกลยุทธ์ยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยต่างๆ ที่ยังคงทำงานได้และมีประโยชน์แม้ว่าจะมีตัวเลือกที่มีประสิทธิภาพมากกว่าก็ตาม วางแผนหน่วยทหารราบจรวดและพวกมันสามารถสร้างความหายนะได้ ป้อมยามสามารถยิงผ่านทหารราบได้ แต่ระเบิดมือขนาดเล็กก็สามารถหยุดยั้งได้อย่างรวดเร็วกว่านะ ความเร็วในการตายของยูนิตนั้นช้ากว่าเกม rts ทั่วๆไป ดังนั้นจึงมักจะมีเวลาต่อสู้กันในการเปลี่ยนตำแหน่งและความสามารถพิเศษต่างๆ สิ่งนี้ควบคู่ไปกับความสามารถในการเอาชีวิตรอดที่สำคัญ ซึ่งครอบคลุมถึงทหารราบ หมายความว่าการวางแผนกองกำลังแบบรวมๆก็มักจะได้รับชัยชนะนะ การสร้างฐานประกอบด้วยโครงสร้างเพียงสามส่วนได้แก่ สำนักงานใหญ่ ค่ายทหารสำหรับทหารราบ และโรงฝึกสำหรับเครื่องจักรกล สามารถอัปเกรดทั้งบาเรกและเวิร์กช็อปได้ ไม่มีกลุ่มอาคารหรือสายวิจัยที่ซับซ้อน แต่องค์ประกอบเชิงกลยุทธ์ส่วนใหญ่ในการดำรงตำแหน่งมาจากป้อมปราการวิศวกรที่มีความสามารถหลากหลาย สามารถวางกระสอบทราย กล่องยา ลวดหนาม และทุ่นระเบิด รวมทั้งซ่อมแซมหุ่นยนต์ได้ด้วยนะ ทั้งสามฝ่ายมีความยุติธรรมในการแยกออกจากกัน ทหารราบพื้นฐานของโพลาเนียนมีปืนไรเฟิล รัฐเวียดก็มีปืนลูกซอง และแซกโซนีจะใช้ เอส เอ็ม จี ซึ่งแต่ละหน่วยมีระยะและความเสียหายที่แตกต่างกัน หุ่นยนต์ของแซกโซนีเป็นสิ่งที่ทรงพลัง ในขณะที่โพลาเนียชอบการต่อสู้ระยะกลาง แต่ถ้าเป็นระยะประชิดก็ต้องนี่เลย รัฐเวียด หุ่นยนต์เป็นกิจกรรมหลักของที่นี่เทียบเท่ากับรถถังในประวัติศาสตร์ และพวกมันสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับผู้พบเห็นอย่างเหลือเชื่อ ในการต่อสู้พวกมันจะแตกสลายเมื่อได้รับความเสียหาย และในที่สุดมันก็เดินโซซัดโซเซและล้มลงเมื่อถูกโค่น เหมือนเราทิ้งก้นบุหรี่ยังไงอย่างนั้นเลยไว้ในสนามรบ แคมเปญสำหรับผู้เล่นคนเดียวประกอบด้วย ยี่สิบ ภารกิจ เจ็ด ภารกิจสำหรับแต่ละฝ่าย และฉาก cutscene ระหว่างฝ่าย การมุ่งเน้นไปที่เรื่องราวและความยาวและฉาก cutscene จำนวนมาก ให้ความรู้สึกเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แต่พล็อตเรื่องนั้นอาจจะไม่น่าดึงดูดเท่าที่ควรนะ นี่อาจไม่ใช่เกม rts ที่ดีที่สุด แต่การนำเสนอเรื่องราวพล็อตเรื่องในประวัติศาสตร์ ผสมเข้ากับคุณจักรกล ก็เป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ดีนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ